เรื่องผีผี เรื่องเชื้อปอบ ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ หมู่บ้านโป่งดำ ซึ่งเป็นหมู่บ้านติดชายแดนประเทศกัมพูชา ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร เมื่อหมดฤดูการเก็บเกี่ยว ก็จะออกไปทำงานต่างถิ่น ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างหรือรับจ้างทั่วไป ผู้หญิงที่สวยก็จะเข้าไปในเมืองหรือมุ่งหน้าสู่กรุงเทพเพื่อทำงานตามร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ ล้างจาน นั่งเป็นเพื่อนคุยกับแขก หรือเป็นนักร้อง บางคนไม่กลับมาบ้าน ลุ่มหลงต่อไฟแสงสี เสียผู้เสียคนก็ไม่น้อย บางคนหอบลูกมาให้พ่อแม่เลี้ยงก็มี ตัวอย่างเหล่านี้จำปาเห็นจนชินชาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเป็นสาว อายุ 21 ปี เธอจึงรู้ว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำ จำปา เราแทบไม่มีข้าวสารติดถังแล้วนะลูก เสียงแหบแห้งของยายเจือ ดังมาจากมุมหนึ่งของห้อง ตรงนั้นแสงไฟส่องไม่ถึง เพราะแกเอาผ้าห่มมาพาดเอาไว้ข้างบนท่อนไม้ไผ่ทำเป็นฉากกั้นระหว่างเธอกับยายเพื่อไม่ให้มองเห็นกัน จำปาคงจะต้องออกไปหางานทำแล้วล่ะยาย หญิงสาวตัดสินใจเสียเดี๋ยวนั้นว่าจะต้องไปหางานทำ ถ้าขืนอยู่เฉยๆ คงจะต้องอดตายกันทั้งเธอและยาย เอ็งจะไปทำงานอะไร นางจำปา ความรู้ก็ไม่มีกับเขา จำปาจะไปกรุงเทพ พี่แหวนเคยให้ที่อยู่เอาไว้จ้ะ คงจะมีงานทำบ้างล่ะ ทำงานที่กรุงเทพหรือ มีแต่อันตราย คนหลอกลวงก็เยอะนะเองเอ้ย ยายเจือยังคงเป็นห่วงหลานสาว กลัวว่าจะได้รับอันตรายจากคนกรุงที่ไร้ความจริงใจ แต่จำปาไม่อาจอยู่ที่นี่ต่อไปได้อีกแล้ว จำปาจะไม่ให้ใครหลอกง่ายๆหรอกจ้ะ จะตั้งใจทำงาน หาเงินมาให้ยาย เราจะพ้นจากความอดอยากเสียที ในเมื่อเองตั้งใจอย่างนั้น ยายก็คงไม่กล้าขัดดอกวะ ยายขอให้เองเดินทางโดยปลอดภัย ใครที่คิดร้าย ขอให้มันมีอันเป็นไป จำปา จ๋ายาย มาหายาย ยายจะให้ของดีไว้คุ้มครอง จำปาได้ยินดังนั้น คลานเข้าไปในส่วนพื้นที่ของยายเจือ ซึ่งก็เห็นว่าร่างของยายผอมแห้ง จนเหลือแต่ตัวเล็กนิดเดียวเท่านั้น แขนเล็กที่เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก จำปาเห็นแล้วกลัวว่าแกจะอยู่ได้ไม่ถึงเดือนนี้ ตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ยายเจือไม่ยอมออกไปไหน อยู่แต่ข้างบนบ้าน และซุกตัวอยู่แต่ตรงนี้ กินข้าวก็แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยาย ยายไม่สบายใช่ไหม ทำไมยายผอมจังจ๊ะ หญิงสาวถามด้วยความเป็นห่วง แต่ยายเจือส่ายหน้าแห้งตอบ จนเห็นดวงตาลึกโบลงไป น่ากลัวที่สุด ยายสบายดี ไม่ต้องเป็นห่วงยาย ว่าจะเป็นอะไรหรอกนะ เอาหมากไปเคี้ยวให้จืด แล้วคายชานเอาไว้ แล้วห่อเก็บไว้ เอ็งพกติดตัวให้ตลอด สิ่งนี้จะทำให้เอ็งรอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง ขอบคุณมากจ้ะยาย จำปารับเอาหมากจากยายมาเคี้ยวช้าๆ รับรู้ถึงรสชาติฝาดเฝื่อนและแสบจากการถูกปูนกัด จนแทบจะคายทิ้ง แต่ยายสั่งห้ามไม่ให้คาย บอกให้เคี้ยวต่อไปเรื่อยๆ แล้วบ้วนน้ำหมากลงไปในกระป๋องนมเก่าๆ ที่มีถุงพลาสติกรองเอาไว้ พอหรือยังจ้ายาย หญิงสาวถาม หลังจากรู้สึกว่าสีของน้ำหมากเริ่มจาง ยายหันมามอง แล้วส่ายหน้าเหี่ยวตอบไปมา ยัง เคี้ยวไปอีกสักครู่ แล้วภาวนาว่า ช่วยคุ้มครองกู จ้ะยาย จำปาเคี้ยวหมากต่อไปอีก แล้วภาวนาตามที่ยายเจือบอก ซึ่งคำนั้นก็คือ ช่วยคุ้มครองกูไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งวาบเข้ามาในร่างกาย จนร้อนไปหมด อีกทั้งคล้ายกับเข็มแหลมๆ ทิ่มแทงลงไปตามเนื้อตัว จนเกิดความรู้สึกเจ็บนิดๆ แต่ก็รับรู้ว่าทนได้ เอาละคายออกมาได้แล้ว ยายเจือบอกให้เธอคายชานหมาก ซึ่งเธอทำตามอย่างว่าง่าย ยายเจือจึงเอาใบหมากมาห่อ แล้วม้วนเข้าหากัน จากนั้นล้วงตลับสังกะสีขึ้นมาจากตะกร้าเก่าๆ แล้วยัดชานหมากอันนั้นลงไป ปิดฝาและส่งให้เธอ เก็บเอาไว้นะ ทุกครั้งที่เข้านอน เอ็งจงไหว้ชานหมาก มันจะช่วยคุ้มครอง และอย่าลืมหาของมาเซ่นไหว้ด้วย ทุกคืนวันพระ อะไรนะยาย เซ่นไหว้ชานหมากเนี่ยนะ จำปามองตลับใส่ชานหมากด้วยความสงสัย ยายเจือพยักหน้ารับ ใช่ ของที่จะเซ่นไหว้ก็คือ เลือดสัตว์ทุกชนิดเท่าที่จะหาได้ ถ้าเองลืม นอกจากเองจะไม่ได้รับการคุ้มครองแล้ว เองจะกลายเป็นสิ่งเดียวกับมัน จำปาไม่เข้าใจในคำพูดของยายเท่าใดนัก เธอมองอย่างงงๆต่อสิ่งที่ยายส่งให้ คิดว่าจะทำให้มีภาระเพิ่มขึ้น ซึ่งเธอไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ในเมื่อมันยุ่งยากอย่างนั้น ฉันไม่เอาดีกว่า ไม่ได้ เองต้องเก็บไว้ ในเมื่อมันเป็นตัวแทนจากยาย ดูแลให้ดีนะ เหมือนดูแลยาย เข้าใจไหมจำปา ไม่เข้าใจจ้ะ ชีวิตเองกับข้าถูกลิขิตมาแล้ว เอาละไปนอนได้ อย่าลืมเซ่นไหว้ชานหมาก พรุ่งนี้ยายคิดว่าเองจะโชคดี และไม่ต้องห่วงยาย ขอให้เองเดินทางโดยปลอดภัย คำพูดของยายเจือเรียกน้ำตาของจำปาให้ไหลออกมา อยากจะคุยกับยายเจือต่อ แต่เห็นแกล้มตัวลงนอน คูร่างเล็กบางเข้าหากัน เธอจึงถอยร่นออกมาอย่างช้าๆ รุ่งขึ้นจำปาไปลายายที่ยังคงนั่งห่มผ้าผวยอยู่ที่มุมห้อง แม้ว่ามีสำรับกับข้าวที่เธอทำเอาไว้ให้ แต่แกไม่ยอมกิน ยายจำปาไปก่อนนะ ยายดูแลตัวเองให้ดี จำปาฝากป้าแววให้มาดูยายบ่อยๆ เรื่องข้าวสารกับอาหารแห้ง จำปาไปเชื่อร้านขายกับข้าวเอาไว้ พอได้เงินจำปาจะโอนใส่บัญชีเขา และเขาก็จะเอาอาหารชุดใหม่มาส่งให้ยาย เองไปเถอะ ไม่ต้องห่วงยายหรอก อยู่ดีมีสุขนะลูก ยายเจือยกมือลูบลงบนศีรษะของผู้เป็นหลานอย่างช้าๆ ซึ่งเธอก้มกราบแล้วคว้ากระเป๋าขึ้นมาถือ จากนั้นเดินออกจากบ้านหลังเล็กเก่าคร่ำคร่าไปด้วยความรู้สึกห่วงหาอาทร หลังจากจำปาไปแล้ว ยายเจือนั่งพนมมือหลับตาครู่หนึ่ง ร่างเล็กผอม เอนลงนอนกับพื้นแน่นิ่ง ดวงตาที่ลืมโพลงนั้นมองไปยังพานทองเหลืองที่ตั้งอยู่บนหิ้ง ซึ่งมีหยักไย่เกาะรุงรัง ภายในพานมีชานหมากเก่าๆขึ้นราววางเอาไว้ ขณะเดียวกันจำปาขึ้นรถสองแถวออกจากหมู่บ้านไปยังตลาดเพื่อต่อรถเข้าตัวอำเภอ แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดและเข้ากรุงเทพด้วยเงินที่มีจำกัด การเดินทางของหญิงสาวได้จบลงที่สถานีขนส่งหมอชิด ขณะยืนงงๆเพราะรอแหวนให้มารับแต่ไม่เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวดี มีหนวดอยู่เหนือริมฝีปากได้เดินเข้ามาหาสวัสดีน้องสาวจะไปไหนพี่ไปส่งไหมล่ะ จำปาระวังตัวอยู่แล้วจึงไม่หลงกลแต่อย่างใดขอบคุณนะเดี๋ยวเพื่อนฉันจะมารับ พี่เห็นเธอยืนรอนานแล้วนะไม่เห็นใครมารับเลยสงสัยไม่มาแล้วมั้งไปด้วยกันเถอะน่า โดยที่จำปาไม่ทันระวังตัวผู้ชายคนนั้นตรงเข้ามาดึงแขนจำปาสะดุ้งหน้าเผือดสีไม่ยอมไปง่ายๆแต่มันยังคงกระชากไปยังมุมหนึ่งของซอกตึกตรงนั้นมีผู้ชายอีก3 คนยืนอยู่เห็นแล้วรู้ว่าประสงค์ร้ายไม่ปล่อยปล่อยฉันนะ จำปาโวยวายไม่ยอมให้พวกมันเข้าใกล้แต่แล้วเธอใจหายเมื่อเห็นว่ามีมีดอยู่ในมือของผู้ชายหน้าเหี้ยมตัวดำใหญ่ซึ่งมันเดินเข้ามาใกล้ๆอย่าแหกปากถ้าไม่อยากตายไปกับพวกกูเดี๋ยวนี้นะเว้ยใช่ถ้าขืนร้องออกไปมึงตายอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้พวกคนชั่วจ้องจะเล่นงานเธอให้ดาวดิ้นจำปาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงภาวนาขอให้ยายช่วยและนึกถึงชานหมากขึ้นมา ช่วยฉันด้วย เมื่อไอ้คนตัวใหญ่พุ่งมีดเข้ามาใกล้กับลำคอจำปากลัวจนตัวสั่นหลับตาปีแต่แล้วก็มีเสียงใครบางคนดังขึ้นหยุดนะพวกแกจะทำอะไร เฮ้ยตำรวจมาเพ่นโว้ย จำปาลืมตาขึ้นอย่างดีใจเมื่อรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาช่วยให้เธอรอดพ้นจากเงื้อมมือคนชั่วและดีใจที่เห็นแหวนยืนอยู่เธอโผกอดเพื่อนรุ่นพี่ร้องไห้ด้วยเสียงดังๆพี่แหวนช่วยฉันด้วยพวกมันจะทำร้ายฉัน หญิงสาวร้องไห้จนตัวสั่นแหวนยกมือลูบศีรษะไปมา ไม่เป็นไรเอ็งปลอดภัยแล้วขอบใจจ้าพี่แหวนที่พาตำรวจมาช่วยฉันพวกคนชั่วมีอยู่ทั่วไปเอ็งโชคดีที่รอดพี่ขอโทษที่มาช้าพอดีเดินผ่านตรงนี้เห็นเอ็งกำลังถูกรุมทำร้ายก็เลยไปเรียกตำรวจมาช่วย แหวนเล่าถึงสาเหตุที่มาช่วยหญิงสาวทันท่วงที จากนั้นได้ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยังโรงพักเพื่อแจ้งข้อหาแก่พวกเดนสังคมจากนั้นแหวนได้พาจำปาไปที่ห้องพักและบอกว่าพรุ่งนี้จะพาไปทำงานที่ร้าน คืนนั้นก่อนนอนจำปาไหว้พระระลึกถึงยายและขอให้ชานหมากช่วยคุ้มครอง ขณะเดียวกันแหวนนอนฝันร้ายทั้งคืนมีความรู้สึกว่าเหมือนถูกร่างใหญ่ของใครบางคนนั่งทับและบีบคอทำให้หายใจไม่ออก บ่ายๆของวันรุ่งขึ้น แหวนพาจำปามาที่ร้านอาหาร ผู้จัดการรับเอาไว้ ตำแหน่งของเธอก็คือเด็กล้างจาน แต่ล้างไปได้แค่ชั่วโมงเดียว นักร้องบนเวทีไม่มา ผู้จัดการจึงถามเด็กในร้านว่า มีใครพอจะร้องเพลงแนวกันตรึมได้บ้าง จำปามันร้องได้ค่ะผู้จัดการ แหวนรีบบอกทันที เพราะต้องการให้จำปาเป็นนักร้อง รู้ว่าได้เงินเยอะ กว่าเด็กล้างจาน ถ้าอย่างนั้นก็ร้องได้เลย เรามีชุดให้ใส่ เธอจะได้เงินรายวัน วันละ500 บาท ทิปอีกต่างหาก จำปาถึงกับตาโตต่อจำนวนเงินค่าจ้าง ซึ่งดีกว่าล้างจาน จึงไปแต่งตัวแต่งหน้า จากเด็กหน้าตาบ้านนอก กลายเป็นสาวสวยจนทุกคนมองเหลียวหลัง เอ็งโชคดีจริงๆ นางจำปาเอ้ย แหวนดีใจไปกับความโชคดีของเพื่อนรุ่นน้อง มาทำงานล้างจานแค่ครู่เดียว ก็ได้ขึ้นเวทีเป็นนักร้อง เมื่อถึงเวลาร้านเปิด มีลูกค้าเข้ามารับประทานอาหาร และฟังเพลง จำปาขึ้นไปร้อง เสียงเพราะสะกดคนดูให้นั่งอยู่กับที่ เมื่อเพลงแรกจบลง เสียงปรบมือดังขึ้น เธอได้ทิปเป็นเงินจำนวนมาก จากนั้นก็ร้องเพลงต่อไปอีก แต่ละเพลงที่จำปาร้อง เธอจำมาจากวิทยุที่เคยเปิดฟังทุกวัน โดยจะเลือกร้องเฉพาะเพลงเร็วและเต้นในจังหวะสนุกสนาน งานนี้เอ็งรวยแน่ นางจำปาเอ้ย หลังจากจำปาร้องเพลงจบลงมาข้างล่าง แหวนเข้ามาแสดงความยินดีกับการทำงานวันแรกของเธอ ซึ่งหญิงสาวนึกถึงคำพูดของยายว่า เธอจะประสบกับโชคดีถ้าบูชาชานหมาก จากวันนั้นเป็นต้นมาจำปากลายเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงของร้าน เรียกลูกค้าให้มาดู เธอจึงได้ค่าตัวเพิ่มขึ้น แต่น้อยกว่าทิปที่แขกให้ และยังมีผู้ชายมาติดพันหลายคน หนึ่งในนั้นคือเสี่ยทอง อาสาอุปการะเลี้ยงดู เสนอคอนโดมิเนียม รถเก๋ง และเงินเดือนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเธอตกลงที่จะเป็นนางบำเรอของเขาจำปาจะไปหายาย หลังจากทำงานแค่3 เดือนกว่าๆ มีเงินทองล้นมือ จำปาคิดถึงยายเจือ จึงขอลางานและขับรถที่เสี่ยทองซื้อให้ แม้ว่าขับไม่ค่อยแข็ง แต่ความมุ่งมั่นที่จะไปหายาย เป็นแรงผลักดันให้จำปาขับรถไปจนถึงบ้าน ในเวลา4 ทุ่มกว่า เมื่อถึงบ้านจำปาเพิ่งนึกได้ว่าลืมเอาชานหมากมาด้วย แต่คิดว่าคงไม่เป็นอะไร หญิงสาวมองบ้านหลังเก่าที่เคยอยู่กับยาย รู้ว่าไฟดับหมดแล้ว ยาย ยาย หลับหรือยัง เงียบไม่มีเสียงตอบ จำปารู้ว่ายายเจือคงหลับแล้ว เธอจึงขึ้นไปข้างบนบ้าน เปิดประตูเข้าไป มองตรงมุมที่ยายเคยนอน แต่ปราศจากร่าง เธอมองรอบๆบ้าน เห็นแต่ความสกปรกเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่จำปาจึงเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วนอน ทั้งที่เป็นกังวลว่ายายหายไปไหน พรุ่งนี้เธอจะต้องรู้ให้ได้ คืนนั้นจำปานอนด้วยความอ่อนเพลีย แต่เป็นการนอนที่หวาดผวา เพราะฝันเห็นแต่ผี หน้าตาน่ากลัว และเลือดแดงๆท่วมตัวเธอเต็มไปหมด รุ่งเช้าจำปาได้รับข่าวร้ายว่ายายเจือตายแล้ว กระดูกบรรจุอยู่ที่วัด จำปาจึงไปไหว้ยายที่เหลือแต่กระดูก ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ทำให้จำปาไม่กลับกรุงเทพ จึงขออยู่ที่บ้านอีกสักพัก และคืนนั้นเป็นวันพระ เธอไม่มีชานหมากเอาไว้เซ่นบูชาด้วยเลือดสัตว์ ขณะที่จำปาเข้านอน รู้สึกอึดอัด ใจจะขาด เนื้อตัวร้อนรุ่ม และหิวมากจนทนไม่ไหว เธอจึงลุกจากที่นอน เมื่อมองตัวเองที่กระจก หญิงสาวกรีดร้องออกมาสุดเสียง จากนั้นร่างค่อยๆล้มลง ทว่ากลับมีใครบางคนเป็นผู้หญิง รูปร่างผอมแห้ง ผมเป็นกระเซิง สวมเสื้อคอกระเช้า กับผ้าถุงกระโจนออกไปจากร่างของเธอ แล้วพุ่งลงบันได วิ่งหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว เกือบเที่ยงที่จำปาตื่นขึ้นมา รู้สึกแน่นท้อง อึดอัด หายใจแทบไม่ออก จนต้องลุกขึ้นมา มองบนเสื่อที่ปูนอน เธอสะดุ้งต่อสิ่งที่เห็น ว้าย ไก่ มานอนตายอะไรตรงนี้ แล้วเลือดก็สาด เครื่องในก็ทะลักเต็มเสื่อเลย จำปาพูดด้วยความกลัว ระคนขยะแขยง ถอยออกมาจนหลังชนกับตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกเงา ทันทีที่มองเห็นหน้าตาตัวเอง เธอกรีดออกมาสุดเสียง อ้า อะไรเนี่ย จำปาหวาดกลัวตัวเองสุดขีด เมื่อเห็นผมที่เคยยาวสลวยเป็นมันขลับ บัดนี้ฟูกระจาย งอกประปราย ปากเปรอะไปด้วยเลือดสีแดง และมีไส้ไก่คาเอาไว้ที่ปาก เธอตั้งใจจะดึงออก แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้จับไส้ไก่ที่เริ่มมีกลิ่นเหม็น ใส่ปากเคี้ยว เมื่อได้ลิ้มรสก็รู้ว่าอร่อยมาก จนหยุดเคี้ยวไม่ได้ จากนั้นเธอนั่งกินซากไก่จนหมด เหลือแค่เพียงขนกระจุยกระจายจนทั่วบ้าน เมื่ออิ่มแล้วจำปาล้มตัวลงนอน ท่ามกลางกลิ่นคาวคละคลุ้งและเหม็นเน่า แต่กลับสร้างความสุขให้กับจำปา จนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง สติเธอเลือนหายไปจริงๆ แม้ตัวเองยังจำไม่ได้ รู้แต่ว่ากลางคืนจะหิวมาก จนต้องออกไปหาของสดๆขาวๆกิน เมื่ออิ่มแล้วก็จะกลับเข้าบ้านพร้อมกับหิ้วซากสัตว์เหล่านั้นติดมือมาด้วย เธอใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ไม่ยอมกลับไปที่กรุงเทพ ปล่อยให้รถเก๋งคันใหม่ป้ายแดงจอดทิ้งฝุ่นจับจนเครอะ ป้าแววเพื่อนบ้านสงสัยต่อพฤติกรรมของหญิงสาวที่ไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน จึงชวนเพื่อนๆไปดู เมื่อเปิดประตูเข้าไปถึงกับผงะพากันส่งเสียงร้องด้วยความกลัว ว้าย นางจำปามันเป็นบ้าไปแล้วเว้ย จำปานอนอยู่ท่ามกลางกองกระดูกและขนสัตว์ที่เน่าเหม็น ผมยุ่งรุงรัง เนื้อตัวเต็มไปด้วยคราบเลือด เธอนอนหลับอย่างมีความสุข ป้าแววไปบอกเรื่องนี้กับผู้ใหญ่บ้าน และเรื่องก็ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงประสานงานไปยังโรงพยาบาลให้มารับตัวจำปาไปรักษา ทุกคนคิดว่าเธอเป็นบ้า เพราะเสียใจที่ยายเจือตาย เมื่อจำปาอยู่โรงพยาบาลก็จะคลุ้มคลั่ง ร้องแต่ว่าหิวหิว เมื่อเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเอาอาหารมาให้ เธอไม่กิน ปัดทิ้ง บอกว่าจะกินเลือด จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หญิงสาวถูกจับมัดมือมัดเท้า นอนบนเตียง ไม่ยอมรับประทานอาหาร แค่เพียง1 สัปดาห์ก็เสียชีวิต ในคืนดึกสงัดที่จำปาตาย ไม่มีใครเห็นว่ามีร่างของหญิงชรา ผมเป็นกระเซิง สวมเสื้อคอกระเช้ากับผ้าถุงพุ่งออกมาจากร่างไร้ลมหายใจของหญิงสาว